คุณกำลังฟัง คืนปล่อยผี Ghost Story Time เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับชื่อเรื่องว่าเพื่อนใหม่ นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ได้ยินคำนี้ก็จะคิดเหมือนกันว่า แต่ละช่วงชีวิตแต่ละช่วงชีวิตนะครับทุกคนก็จะมีเพื่อนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตถูกไหมครับ ไม่ว่าเราจะเป็นเกี่ยวกับการเรียนนะการทำงานหรือแม้แต่เพื่อนข้างห้องอ่าเพื่อนร่วมคอนโดนะครับเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตนะครับ แต่คนที่ส่งเรื่องมานะครับเขาชื่อว่าน้องจุ๊บแจง นะครับจุ๊บแจงบอกว่าในชีวิตของจุ๊บแจงเนี่ย ก็มีเพื่อนใหม่เนี่ยเข้ามาในชีวิตหลากหลายนะครับ ย้อนไปเมื่อจุ๊บแจงครับอยู่ในชั้นมัธยมสี่นะครับมัธยมที่สี่ครับ ตัวจุ๊บแจงเองฮะเป็นคนที่เกิด ในเชียงใหม่เลยนะครับอยู่ในอำเภออำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ครับ ตัวเขาเองครับมีคุณพ่อซึ่งคุณพ่อเองฮะต้องใช้คำว่าก็เป็นคนที่นะครับไม่ได้ร่ำรวยครับ นะตัวเขาเองครับคุณพ่อกับคุณแม่เลิกลากันไป แล้วเขาเองเนี่ยก็อยู่กับคุณพ่อ นะครับคุณพ่อก็เป็นคนที่ หาเงินนะครับส่งเสียให้จุ๊บแจงเรียนหนังสือ โดยอาชีพของคุณพ่อนะครับเป็นคนขับรถ นะคนขับรถให้กับบ้านคนรวยคนหนึ่ง นะเข้ากะเหมือนกับการทำงานครับนะเข้าประมาณสักแปดโมงเช้าเลิกงานห้าโมงเย็น นะครับเช้ามาก็ต้องรีบไปส่งจุ๊บแจงไปโรงเรียน ห้าโมงเย็นหรือประมาณห้าโมงครึ่งก็ไปรับจุ๊บแจงเนี่ยกลับมาบ้าน นะใช้ชีวิตอย่างเงี้ยวนลูปอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับ สมัยนั้นครับโรงเรียนที่จุ๊บแจงเรียนเนี่ยมีแค่ชั้นมสาม นะครับเวลาที่เราจะไปต่อชั้นมสี่มห้ามหกเนี่ยต้องไปอีกโรงเรียนหนึ่ง นะครับซึ่งก็โรงเรียนเนี่ยไม่ได้ไกลกันมากครับตอนนั้นยังมีการแบ่งแบบนี้อยู่นะครับตั้งแต่อนุบาลไปจนถึงมสามนะครับแล้วก็มสี่มห้ามหกก็ไปเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งประมาณประมาณนั้นขออภัยครับ ตอนนั้นจุ๊บแจงครับเข้าเรียนในมสี่แล้ว นะครับก็ต้องไปหาโรงเรียนเนี้ยนะครับเพื่อจะไปเรียนต่อนะครับ ตอนนั้นคุณพ่อเองก็ไปรับไปส่ง น้องจุ๊บแจงครับ จุ๊บแจงเนี่ยจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือคนอื่นเนี่ยเขาจะนั่งรถโรงเรียนเนี่ยกลับบ้านกัน สี่โมงกว่าๆเขาจะมารับแล้วแล้วก็กลับบ้านนะครับขึ้นรถโรงเรียนไปแต่คุณพ่อของจุ๊บแจงเนี่ยก็จะบอกจุ๊บแจงเสมอว่าเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปจ้างรถเขา เราต้องเสียเงินเพิ่ม แต่ถ้ารอพ่อถึงห้าโมงอ่ะห้าโมงกว่าๆเนี่ยพ่อจะขับมอเตอร์ไซค์มารับ เราก็ไม่ต้องเสียค่าค่ารถโรงเรียน นะครับก็เลยบอกให้ลูกประหยัดอ่ะเนื่องจากว่าพ่อก็หาเงินคนเดียวถูกไหมครับ จุ๊บแจงก็เข้าใจได้ครับ แล้วสิ่งที่จุ๊บแจงทำก็คือการเข้ามาเรียนที่นี่นะครับ เรียกว่าเป็นนัก นักเรียนใหม่นะครับก็เข้ามาก็รู้จักคนที่ย้ายมาด้วยกันนะครับบางทีก็รู้จักมั่งไม่รู้จักมั่งแต่ละโรงเรียนก็มารวมกันตรงนั้นครับ แล้วโรงเรียนนี้ครับจะเปิดห้องสมุด นะครับซึ่งแต่ละคนแต่ละคนก็จะมีคนที่มารับ มารับลูกช้าอะไรประมาณเนี้ยบางคนก็ไปนั่งตรง สนามเด็กเล่นบ้างนะครับบางคนก็ไปนั่งตรงโน้นตรงนี้บ้างเขาจะเปิดห้องสมุดใหญ่ๆเลยนะครับบางทีฝนตกแดดร้อนก็เข้ามาหลบตรงห้องสมุด แล้วห้องสมุดตรงเนี้ยจะปิดประมาณสักห้าโมงครึ่ง นะครับก็คือห้าโมงครึ่งเนี่ยคุณต้องออกหมดแล้ว นะครับใช้เป็นที่พักให้กับนักเรียนที่มีคุณพ่อคุณแม่มารับช้านะครับก็จะมารวมกันที่ห้องสมุดนี้นะครับหรือบางคนก็ไปเตะบอลอ่าบางคนก็ไปเล่นวอลเลย์บอลรออะไรประมาณนี้ครับ จุ๊บแจงเนี่ยจะเป็นเด็กที่ชอบอ่านหนังสือเป็นอย่างมาก ทุกครั้งนะครับที่เลิกเรียนประมาณสักสามโมงครึ่ง นะครับอันดับแรกเลยที่จะต้องเข้าคือเข้าไปห้องสมุด แล้วก็ไปนั่งในสุดของห้องเลย นะครับเพราะรู้ดีว่าพ่อเนี่ยจะมารับประมาณสักห้าโมงกว่าๆห้าโมงยี่สิบ ห้าโมงสิบห้าประมาณเนี้ย นะครับก็จะไปเข้าไปในสุดเลย นะครับแล้วด้วยความที่เป็นเด็กใหม่อ่ะ อ่าชั้นม สี่ถูกไหมครับก็ยังไม่ได้รู้จักใครเยอะแยะมากมายครับก็พยายามแบบเจียมเนื้อเจียมตัวก็เข้าไปอยู่ในสุด ทุกครั้งที่เข้าไปก็จะอ่านหนังสือเล่มเดิมๆ ที่ตัวเองยังอ่านค้างไว้อยู่ นะครับค้างไว้อยู่วันนี้ก็จะจดว่าวันนี้ค้างไว้หน้าไหนก็ไปหยิบหนังสือเล่มเดิมเนี่ยมาอ่านมาอ่านอย่างเงี้ยครับใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับ นะครับจนวันนั้นครับ จุ๊บแจงสารภาพกับผมว่า เขาเขารู้สึกว่าเขาเพลียเหมือนจะไม่สบาย นะครับในขณะที่อ่านหนังสืออยู่เนี่ยประมาณสักสี่โมงครึ่งเนี่ย คนก็จะกลับกันไปเยอะแล้ว นะครับก็เรียกว่ากลับกันไปเกือบหมดอะเพราะว่าห้าโมงครึ่งเนี่ยห้องสมุดจะปิดถูกไหมครับ แต่จุ๊บแจงมีความอาการง่วง นะครับเหมือนคนจะไม่สบายครับก็รู้สึกวูบวูบวาบครับ ก็เลยขออนุญาตพักสายตาสักนิดนึง นะครับพักสายตา ก็เอาหัวเนี่ยอ่า นอนไปนะครับเอาหัวพิงไปที่หนังสือนี่แหละครับแล้วก็หลับตาก็นึกในใจว่าเดี๋ยวขออนุญาตหลับสักงีบหนึ่งนะครับอ่านหนังสือแล้วรู้สึกปวดตาครับก็เลยงีบสักนิดหนึ่ง ในขณะที่งีบไปเนี่ยไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ครับ มันมีความรู้สึกว่ามีคนเนี่ยมาสะกิดเขา จุ๊บแจงก็ตื่นขึ้นมานะครับปรากฏว่าเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดนักเรียน นะครับ ผิวดำๆหน่อยนะครับ ผมเนี่ยหยิกๆเลย นะครับแล้วหน้าตาเนี่ยคล้ายๆแขก ตาคล้ายๆแขกเลยครับแต่ว่าใบหน้าใบตาดูสะสวยนะนะครับแต่ว่าเป็นคนผิวดำหน่อย ก็มาสะกิดนะครับแล้วก็บอกว่า เธอ เดี๋ยวห้องสมุดจะปิดแล้วนะเธอต้องกลับบ้านได้แล้ว นะครับ ตัวจุ๊บแจงก็ตื่นลืมตาขึ้นมาโอ้เหลือประมาณสักห้านาทีได้มั้งจะห้าโมงครึ่งแล้ว นะครับก็บอกอ๋อขอบคุณมากนะที่มาปลุกเราอะ โอเคโอเคก็เก็บเก็บโน่นเก็บนี่ครับ ก็รีบเดินออกไป นะครับขอบคุณกันเสร็จเรียบร้อยเพราะว่าป่านเนี้ยพ่อน่าจะไปรอแล้วนะครับพ่อจะมาประมาณสักห้าโมงสิบห้า ห้าโมงยี่สิบจะได้ครับ ก็เดินออกไปก็เห็นพ่อรอจริงๆ นะครับพ่อบอกว่าเอ้าจุ๊บแจงทำไมออกมาช้าล่ะลูก บอกอ๋อหนูรู้สึกไม่สบายหนูก็เลยหลับไปนิดนึงอ่ะดีนะมีเพื่อนมาปลุกไม่งั้นน่ะเขามาปิดห้องสมุดเนี่ยหนูแย่เลยนะครับ ก็เลย ขี่มอเตอร์ไซค์กลับไป นะเช้ามาอีกวันหนึ่งครับจุ๊บแจงรู้สึกไม่สบายแต่พอยังพอมาโรงเรียนไหวครับเพราะว่าอีกวันหนึ่งเป็นวันศุกร์แล้วนะครับเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็หยุดแล้วอ่ะแข็งใจมาโรงเรียนก็กินยามา กินยามานะครับ ก็มาเรียนหนังสือไปอะไรไปครับจนเลิกสามโมงครึ่งในวันนั้นเป็นวันศุกร์ครับวันศุกร์ นะก็มาประจำการที่ห้องสมุดนั้น ก็อ่านหนังสือเล่มเดิมที่ค้างไว้ยังอ่านไม่จบ นะครับก็งัดเอาการบ้านที่ครูเนี่ยนะครับให้มาในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาจะมีการบ้านเยอะก็มานั่งทำการบ้านเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ ก็ เอาหนังสือเล่มเดิมมาเปิดอ่าน นะครับในขณะที่หนังสือเล่มเดิมเปิดอ่านก็ ข้างๆอ่ะ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง นะครับถือหนังสือ ในแบบเดียวกัน นะครับก็คือเป็นหนังสือเล่มเดียวกันอะแบบเดียวกันคนละเล่มแต่แบบเดียวกัน มานั่งข้างๆครับ จุ๊บแจงก็เลยหันไปมองว่าเอ้ยใครอ่ะ ก็ปรากฏว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นนะครับที่ใบหน้าใบตาคล้ายๆแขกนั่นแหละมานั่งข้างๆแล้วก็ยิ้มให้ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยบอกว่าเราเนี่ยชื่อระดานะ ตัวของจุ๊บแจงบอกอ๋อ หวัดดี เราชื่อจุ๊บแจง ชอบอ่านหนังสือแบบเดียวกันเลยเนาะ บอกเออเราชอบอ่านแบบเดียวกันและในเรื่องเนี้ย มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้เรานะครับมีความรู้สึกว่าเรามีกำลังใจ เพราะในหนังสือเล่มนี้นะครับเท่าที่จุ๊บแจงเล่าให้ผมฟังเนี่ยว่ามันเป็นหนังสือที่คล้ายๆเป็นหนังสือครอบครัว นะครับเป็นครอบครัวแบบว่ากลับบ้านไปคุณพ่อคุณแม่โน่นนี่นั่นนะครับเป็นเนื้อเรื่องที่อยู่ในครอบครัวหนังสืออ่านแบบเพลินๆประมาณนั้นนะครับ แต่มันมีบทความบทหนึ่งที่อยู่ในหนังสือ มันเกี่ยวกับการที่เด็กคนหนึ่งไปเรียนหนังสือ ถ้าสมัยนี้เขาเรียกว่าถูกบูลลี่ แต่ในสมัยนั้นน่ะครับเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนนี่ครับไอ้คำว่าบูลลี่เนี่ยมันไม่มีนะนะครับก็ใช้คำว่าดูถูก นะครับชอบแกล้งชอบว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือในหนังสือเล่มนั้นน่ะมันบรรยายอย่างนั้น นะครับแล้วเด็กคนนี้ก็ลุกขึ้นสู้ประมาณนั้นนะครับ พออ่านไปถึงจุดนั้นน่ะจุ๊บแจงก็เลยถามว่า ระดา แล้วระดาอ่านหนังสือเล่มนี้จบหรือยัง ลดาบอกว่า เราอ่านครั้งเนี้ย เป็นรอบที่แปดสิบแล้ว บอกโอ้ ทำไมลดาชอบอ่านขนาดนั้นอ่านรอบแปดสิบแล้วเหรอ นะครับตัวจุ๊บแจงคิดในใจว่าลดาโกหกหรือเปล่า นะครับพอสิ้นเสียงความคิดเท่านั้นไม่ได้พูดออกมาลดาบอกว่า เราไม่ได้โกหกนะ เราอ่านถึงรอบที่แปดสิบแล้ว และวันนี้เราจะอ่านให้ครบรอบแปดสิบเอ็ด ตัวของจุ๊บแจงบอกว่าไม่ได้นี่มันจะห้าโมงครึ่งแล้วแล้วเราต้องกลับบ้านกันแล้วแล้วเธอจะอ่านจบได้ยังไง เราอ่านจบทุกวันเลย แล้วเธอไม่เบื่อเหรอ เธออ่านไปแล้วแล้วเธออ่านซ้ำๆเธอทำไมไม่เอาหนังสือเล่มอื่นมาอ่านไม่อ่ะ เราชอบหนังสือเล่มนี้ หนังสือเล่มนี้ มันคือชีวิตเราเลย ตลอดระยะเวลาที่เราเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้ มีแต่คนเรียกเราว่าอีดำ อีหัวหยิก อีแขก ทุกคนเรียกเราแบบนี้หมดเลย เรารู้สึกเกลียดคำนี้ที่เขาเรียกเรา และเราก็โกรธมากเลยที่ใครพูดกับเราแบบนี้ เราเคยถามแม่เรานะ ว่าทำไมเราเกิดมาหน้าตาไม่เหมือนพ่อกับแม่เลย แม่ก็บอกว่า ก็ไม่เป็นไรนี่ลูกหนูก็สวยในแบบของลูก ถึงผิวจะดำคล้ำไปหน่อยแต่หนูก็สวยนะ แล้วหนูก็เถียงแม่ทุกครั้งว่า ทำไมหนูสวยเพื่อนถึงเรียกว่าอีดำเพื่อนถึงเรียกว่าอีหัวหยิก เพื่อนถึงเรียกว่าอีแขก ครอบครัวเราก็ไม่มีแขกนี่แม่แล้วทำไมหนูอะหน้าตาเป็นแบบนี้ แม่ก็เข้ามากอดมาปลอบใจทุกครั้งเวลาที่ลูกอะนะครับเหมือนแบบคิดท้อแท้ในตัวเองตลอดเวลา ในหนังสือ มันคือการให้กำลังใจ แล้วเราก็ลุกขึ้นสู้ ซึ่งเราก็ทำเหมือนในหนังสือ แต่การลุกขึ้นสู้ของเราอ่ะ มันกลับทำให้เรา รู้สึกเจ็บปวดมากกว่าเดิม ทุกคนรวมหัวกันแกล้งเราทั้งหมด เหมือนเราเป็นตัวตลกประจำห้อง เรารู้ว่าเขาเราสู้เขาไม่ได้หรอก เขามีหลายคน เรามีแค่คนเดียว เราไปบอกแม่แม่ก็ได้แค่ปลอบใจเรา แต่สิ่งที่เราจะสู้เขาได้ก็คือ ถ้าวันหนึ่งเราตาย วิญญาณของเรา ก็สามารถไปหลอกทุกคน ที่มันทำร้ายเราได้ และเราก็ตัดสินใจตาย จุ๊บแจง หน้าเสียเลยครับ จุ๊บแจงบอก อะ อะอะไรนะ ใช่ เราผูกคอตายที่ห้องสมุดนี่แหละ ไม่เชื่อเธอดูสิ แล้วสิ่งที่ตัวของรัตดาทำนะ ห้องสมุดนี่ครับเป็นโต๊ะไม้ยาวๆ แล้วก็มีโต๊ะข้างๆถูกไหมครับเป็นเก้าอี้ยาวๆครับ สิ่งที่ตัวของรัตดาทำคือรัตดายืนขึ้น นะครับแล้วมันมีอยู่ดีๆก็มีเชือกมาจากไหนก็ไม่รู้ อยู่ในมือรัตดาและรัตดาก็พาดเชือกไปที่คือ แล้วรัตดาก็ทำการ ผูกคอ ให้กับจุ๊บแจงดู สิ่งที่เป็นก็คือจุ๊บแจงตาค้าง พยายามตบหน้าตัวเองกับสิ่งที่เป็นอยู่ครับ ร่างของรัตดาลอยขึ้นไปนิดหนึ่ง เท้ามันกระตุกปึ๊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 ก แล้วรัตดาก็คอพับลงไป แล้วสิ่งที่รัตดาพูดออกมาพูดว่า แล้วเธอล่ะ เธอเกลียดเราปะ เธอเกลียดเราไหม เธออยากเป็นเหมือนพวกมันไหม พวกมันน่ะก็มาตายอย่างนี้แหละ ตายเหมือนที่ฉันตายนี่แหละ เธอล่ะเธอเกลียดไหมเธอเกลียดเราไหมเธอเกลียดเราไหมพอสิ้นเสียงอ่ะจุ๊บแจงกรีด มีมือมาสะกิดจับแขนมับเข้าให้ครับ จุ๊บแจงกรีดต่อครับสิ่งที่ปรากฏก็คือเป็นครู ชื่อว่าครูอรุณนะเป็นผู้หญิง ท่านน่ะมาจับแล้วบอก หนู เป็นไรเปล่า หนูเป็นไรเปล่าทำไมไม่กลับบ้านอีกนี่จะห้าโมงครึ่งแล้ว ครูจะปิดห้องสมุดแล้วนะก็มาจับมาจับมาจับจุ๊บแจงก็กอดกอดแล้วก็กรีด แล้วบอกครูผีหลอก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  นะครับครูอรุณเนี่ยพาจุ๊บแจงออกมาจากห้องสมุด นะครับแล้วก็มาปิดห้องสมุด ตอนนั้นอ่ะมันวันอะไรสักอย่างเนี่ยคุณพ่อมาช้า คุณพ่อปกติห้าโมงครึ่งมาแล้วแต่วันนั้นอ่ะพ่อยังไม่มานะครับจุ๊บแจงเขาร้องไห้ครับตามเนื้อตามตัวนี่เหงื่อแตกไปหมดเลยครับด้วยอาการกลัว นะครับเขากลัวสุดขีดเขาสารภาพผมเขาบอกกลัวสุดขีดเลยพี่เนตรหนูเห็นจะจะเลย ครูอรุณก็มาปลอบมากอด แล้วก็บอกว่าเธอ เธอเป็นนักเรียนใหม่ใช่ไหมที่เข้ามาเรียนชั้นม สี่หรือเปล่า เธออยู่ห้องครูครูวิไลถูกปะ ใช่ค่ะหนูอยู่ห้องคุณครูวิไล อืม ครูเองอะ สอนอยู่ชั้นม ห้า ห้องสมุดเนี้ย เคยมีคนตาย เขาผูกคอตายในห้องนั้นแหละ เขาชื่อวรดา ครูเองก็เสียใจนะที่เกิดเรื่องขึ้น ลดาเนี่ยเคยมาบอกกับครู ว่าเขาเองอ่ะโดนเพื่อนล้อ ครูเองอ่ะก็ไปทำโทษกับคนที่ล้อ แต่ลดาเนี่ยเป็นเด็กเก็บกด หลังๆอ่ะก็ไม่มาบอกครูแล้วแล้วก็ชอบเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในห้องสมุด กว่าครอบครัวก็จะมารับอ่ะลดา ก็ไปผูกคอตายในห้องสมุดนั่นแหละ และตั้งแต่นั้นที่ลดาผูกคอตายในห้องสมุด ถามว่ามีใครไปเห็นไหม เขานั่งเก้าอี้ตัวเดียวกับที่ จุ๊บแจงนั่งเลย มันเป็นมุมหลบมุมในสุดครับ ถ้าไม่เดินเลี้ยวเข้าไปเนี่ยก็จะไม่เห็นครับ ซึ่งตัวของลดานะ ทำการผูกคอเสียชีวิตในห้องสมุดนั้น และตั้งแต่นั้นมาเขาก็นิมนต์พระมาสวดมาทำโน่นนี่นั่นนะครับคนที่อยู่โรงเรียนนี้ตั้งแต่อ่าเริ่มต้นเนี่ยจะรู้กันดีว่าห้องสมุดเนี่ยมีอะไร แต่นักเรียนใหม่ที่ย้ายเข้ามาเนี่ย ในชั้นม สี่เนี่ย ส่วนมากเลยก็จะไม่ทราบครับ และก็จะใช้บริการห้องสมุดนี้เป็นประจำเช่นเดียวกับจุ๊บแจงที่ใช้บริการห้องสมุดนี้เป็นประจำนะครับ หลังจากนั้นมาจุ๊บแจงได้รู้ความจริงว่าในห้องสมุดนี้มันมีอะไร จุ๊บแจงอ่ะกลับมีความสงสารนะ นะครับและหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาจุ๊บแจงยังเข้าไปนั่งตรงนั้นอยู่ แล้วก็พูดกับในอากาศว่า เรา ไม่เคยมองเธอ เหมือนคนอื่นที่เขามองเลยนะ เราคิดว่าเธอเป็นเพื่อนเราเสมอนะลดา นะครับ แล้วมันก็มีเสียงที่พูดไกลๆมาว่า ขอบคุณนะ และเชื่อไหมเพื่อนใหม่คนนี้ของจุ๊บแจง จุ๊บแจงบอกว่า เขาเห็นลดาบ่อยๆครับ แต่ลดาเนี่ยไม่มาปรากฏกายให้ให้ตัวเขาเห็นเป็นประจำและไม่มานั่งใกล้ไม่มาพูดคุยแล้วเหมือนปานปานหนึ่งว่ารู้แล้วว่าเขาเขาเขาเป็นอะไรนะฮะ ก็จะเห็นแวบๆนะครับเป็นประจำแบบนี้ จนตัวของจุ๊บแจงเรียนจบม หก นะครับ และมันเป็นครั้งหนึ่ง ที่จุ๊บแจงบอกว่า เขาได้เห็นลดาจัดๆเลย ลดายังใส่ชุดนักเรียนชุดเดิม นะครับผมเนี่ยโดนมัดนะครับเหมือนแบบว่า แม่ถักเปียมาโรงเรียนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วมันก็มีคำที่พูดไกลๆนะครับแต่ได้ยินชัดมากว่า วันนี้เรียนจบแล้วยินดีด้วยนะ มันเป็นความประทับใจครับ แม้มันจะปนไปด้วยความน่ากลัวก็จริง ผมก็เลยถามว่าจุ๊บแจงตั้งแต่เรียนจบม หกอ่ะจุ๊บแจงได้กลับไปโรงเรียนนี้อีกไหม จุ๊บแจงบอกว่าหนูได้กลับไปค่ะพี่ แต่หนูไม่เห็นลัดดาอีกแล้วนะ แล้วหนูพยายามสื่อสารพยายามพูดคุยก็ไม่เห็น แล้วหนูก็ไม่รู้ว่าลัดดาเนี่ย จะไปผุดไปเกิดหรือยัง แต่ทุกครั้งที่หนูทำเรื่องดีๆหรือทำบุญหรืออะไรก็แล้วแต่หนูจะนึกถึงหน้าเขาตลอดเลย นะครับถึงหนูจะไม่ได้เป็นแบบลัดดานะไม่ได้มีความเก็บกดหรือมีความรู้สึกแบบนั้นก็จริงอะ่ะ แต่หนูเข้าใจหัวอกของลัดดาครับ เพราะสิ่งที่ตัวของจุ๊บแจงเห็นเนี่ยถ้าสมัยสักยี่สิบกว่าปีก่อนครับเขาบอกว่ามันมีการล้อกันอะล้อชื่อพ่อชื่อแม่ล้ออีดำอีผมหยิกล้อนั่นนะคือบางคนอาจจะเป็นเรื่องสนุกของการล้อกัน แต่สำหรับคนที่เป็นเป็นปมด้อยอ่ะ มันถูกย้ำบ่อยๆฮะ นะครับและบางทีไปบอกครูนะก็ไม่ได้ว่าคุณครูนะฮะคุณครูก็จะทำโทษว่าเออตามภาษาเด็กอ่าที่จะล้อกันไปล้อกันมาก็ตี ตีเสร็จมันก็ไม่ได้ อ่าเข็ดหลาบอะไรครับก็ยังทำต่ออะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นความกดดันเก็บกด กับสิ่งที่เป็นอยู่ครับ ทำให้เกิดเรื่องเกิดราวนี้ซึ่งมันก็เป็นตำนานนะครับที่อยู่ในห้องสมุดแห่งหนึ่งแล้วกัน ในจังหวัดเชียงใหม่เขาบอกว่าห้องสมุดนี้ปัจจุบันนี้ผ่านมายี่สิบกว่าปีแล้วนะครับถูกรีโนเวทใหม่ทำใหม่ครับแต่ว่าห้องสมุดนี้ไม่ได้ใช้งานเลยครับ กลายเป็นห้องพระแทนครับ มีพระพุทธรูปครับตั้งอยู่ในนั้นครับแล้วก็จะเป็นห้องสวดมนต์มีห้องโน้นนี่นั่นครับแล้วบริเวณที่เกิดเรื่องเกิดราวเนี่ย เขาเอาพระ เหมือนพระประธานองค์ใหญ่พอสมควรครับไปตั้งตรงนั้น นะครับจุ๊บแจงบอกว่าหนูก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะ ไม่รู้ว่าเพราะเหตุนี้หรือเปล่าครับแต่มันคือปรับเปลี่ยนเป็นห้องพระไปแล้วนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของห้องสมุดที่อยู่บริเวณตรงนั้นนิดหน่อยไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนครับแต่สมัยแต่ก่อนเนี่ยทั้งอาคารเลยทั้งห้องเนี่ย เป็นห้องสมุดหมดเลยนะครับหนังสือต่างๆนานาครับวางเต็มแล้วก็มีหนังสือที่หลายๆคนครับบริจาคมาเขาจะไปรวมที่ห้องสมุดนี้เต็มไปหมดเลยครับ ก็จะประมาณนั้นและนี่คือเรื่องราวที่จุ๊บแจงบอกว่า เขายังจำใบหน้านั้นได้อยู่ นะครับ เธอจะผิวดำผมหยิกก็จริงแต่เธอหน้าตาสวยมากครับ แต่ในวันที่เธอผูกคอเสียชีวิตเนี่ย มันเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดแล้วนะครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่ชื่อเรื่องว่าเพื่อนใหม่ครับ